สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดไม้กวาดหญ้าคันมอญเนาะครับ แล้วก็สิไปตัดมาตากแดดไว้สิก่อนเนาะครับพี่น้องว่าสิมีขั้นตอนจังไดแหน่ แล้วก็สิบอกสรรพคุณหญ้าคันมอญนำเนาะครับ ครับผมไปเบิ่งกันเลย ครับพี่น้องนี่แหละครับกับหญ้าคันมอญเฮ็ดไม้กวาดเนาะครับ ปุ่นนะครับเกิดเต็มเลยครับปุ่นเกิดไปตั้งปุ่นต้นสูงๆนะครับแต่ว่าผมถ่ายหมองนี้สิมาตัดเพชรไม้กวาด บานนี้ผมสิมาเว้าสรรพคุณสู่ฟังเด้อครับ รากหรือลำต้นมันนี่เอาไปต้มกินแก้ไขแก้ไขผิดปกติต่างๆเด้อครับ สรรพคุณของหญ้าคันมอญชนิดนี้นี่ นี่แหละครับ หญ้าคัดมอน ครับผม รากหรือลำต้นล่ะครับแช่น้ำแก้ไข แก้ไขผิดปกติล่ะครับต้มกินก็ได้พี่น้อง ต้มให้ออกพอประมาณให้ให้ถือน้ำเดือดประมาณห้านาทีนะ ครับผม ผมก็สิตัดเพชรไม้กวาดก้อนบานนี่ สิตัดเอาแถวนี้ดอกทั้งทั้งพุ่นบ่ทันไปเอาดอกเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ยขอหญ้าคันมอญนี่เด้อของผู้ใดก็ได้ ให้ใส่ต้นใหญ่ พอสมควรเด้อครับนี่ต้นซ้ำนี่ขึ้นไปเด้อครับ ครับพี่น้องก็ได้มาแล้วนะครับหญ้าคันมอญเอาไปซ้ำนี่ก็พอครับ นี่นะครับ ประมาณนี้แล้วครับ ที่ หญ้าคันมอญที่เราได้มา ครับเดี๋ยวไปตากแดดไว้ข้างหน้าครับผม ครับพี่น้องเขาจะมาตากแห้งไว้เนาะครับ เขาตากแห้งเขาก็ย้ายออกเลยเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ เขาก็ซุ่มเก่าเสียงออกมาไว้เขาก็ ย้ายย้ายออก นี่ครับตากแห้ง ระยะห่างในการตากเก่าบางๆเนาะครับ ครับ ตากเรียบ บานส่วนซุ่มนั่นก็คือซุ่มที่เขาตากแดดไว้ก่อนแล้วเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็เสียวบ้วนนี่ละเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกะหญ้าคัดมอนคือกัน นี่ก็เอามาตากไหมนั่นก็เสียดคือกันครับ แต่ว่าผมสิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็เป็นตัวนี้เนาะครับพี่น้อง นะครับ พี่น้องบ้านนี้เฮาก็สิมาสั่นใบมันออกเนาะครับ ถ้าเฮาบ่สั่นนี่มันก็สินานออกเฮาก็เลยต้องสั่นเพื่อให้มันออกเร็วเนาะครับ ก็ใช่ไหมเด้อครับเห็นมีเนื้อแข็งๆแนวนี้ ไม่เนื้อแข็งหรือไม่หยังก็ได้ที่มันมีความแข็งแรง ครับใบก็เริ่มขูมาจังหน่อยแล้ว เดี๋ยวผมสิเคาะใบออกก่อนเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ก็เคาะออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับสะอาดแล้ว ก็ สิมาเฮ็ดแล้วนะครับพี่น้อง หญ้าคันมอญเฮ็ดไม้กวาด นะครับ อุปกรณ์ก็คือ เคี่ยสูตร ต้องเอาเบอร์ประมาณนี้เนาะครับ นี่แหละครับก็คือใบของเคี่ยสูตร นี่แหละครับหญ้าคันมอญ ที่เรา สั่นใบออกแล้ว ครับผม มามัดกันเลยเนาะครับ นี่ได้มัดหนึ่งได้ขั้นหนึ่งเนาะครับ ครับพี่น้องก็มามัดเลยเนาะครับบัดนี้เขาสิมาตั้งแต่มองใกล้ๆมองไฟสิก่อนเนาะครับเพราะว่าตรงนี้ มันก็สิมีความแข็งกว่าครับ มามัดกันเลยบัดนี้ มามัดเกี่ยวสิก่อนเนาะครับขั้นตอนแรกเกี่ยวแนวนี้ แล้วดึงเขาให้แน่น เออเส้นยาวๆเขาก็จะเฝ้าตัดเด้อ นี่พี่น้อง เขาก็มัด นี่แหละครับ บาดนี้เขาก็ตัดออกประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวเด้อครับ นี่พี่น้องเขามาแล้วนี่ เขาก็สิสอดไม่สอดแค่สูตรเข้ามา ใส่หม่องนี้เนาะครับหาช่องว่างเขาเอาไม้ทางสิก่อน บาดเขาก็ สอดเข้ามาหม่องนี้ตัวเลขก็ มัดให้มันเชื่อมต่อกัน ฮอดหม่องนี้นะบ่มันเชื่อมต่อกันให้มันไปสอดหากัน เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอ้าคือบ่ได้ล่ะ ครับพี่น้องก็หลังจากที่เขาสอดได้แล้วเขาก็ดึงเนาะครับนี่ นี่มันก็สิมาสอดหมองที่เขาหนีไว้นี่ นั่นแหละครับถือว่าได้แล้วครับทบหนึ่ง บานนี้เขาก็ มามัดบานนี้ มัดที่จังไดก็ได้บ่ให้มันเห็นส่วนเขาก็สอดไปตามหูต่างๆนี่ครับเห็นบ่ หรือบ่ซั่นเขาก็อันนี้แล้วเขาก็ตัดเลยครับ เขามัดแล้วแล้ว พี่น้องเขาก็ได้ทักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับนี่ เขาก็เส้นนี้มาสอดเส้นนี้เส้นนี้เขาก็ลอดไตมันนี่ ดึงแห้งๆนี่มันก็บ่รุดแล้วครับบาดน้ำมัดขอต่อไป ก็สิมัดคือกันล่ะครับพี่น้อง พี่น้องมัดขอต่อไปแล้วนะครับ นี่เฮ็ดแนวนี้เด้อเกี่ยวมา ย้ำเชือกครับ ดึงให้แน่นๆนี่ครับ ดึงให้แน่นๆแนวนี้แล้วเขาก็ตัดหมองนี้เลยครับนี่เพราะว่ามันพุยอยู่แล้ว ก็จะตัดออก สอดคือเก่าพี่น้อง ถ้าสอดบ่ได้เขามีไม้ซอยแง่เนาะครับ สอดเข้ามา เดี๋ยวเด้อ เจ้าไปเล่นเกม หมวดเจ้าไปเล่นเกมระบาดนี้ก็มาเฮ็ดไม้กวาดคันมอญนี่ก็สิได้หลายอันครับพี่น้องคือว่า ถ้าเด็กน้อยเล่นเกมหลายก็เอาเวลาว่างที่เฮาเล่นเกมน่ะมาเฮ็ดตัวนี้บ้างนะครับก็จะเป็นประโยชน์สูงสุด นะครับนี่ ไม้กวาดคันมอญนี่เป็นประโยชน์หลายสามารถปัดกวาดลานเฮาก็ได้ครับพี่น้อง เป็นประโยชน์หลายก็เด็กน้อยเล่นเกมไก่หันมาเฮ็ดแนวนี้ก็จะดีเนาะครับพี่น้อง บ้านนี้ผมสิมา สาธิตกวาดให้เบิ่ง เบิ่งบ้านผมสิกวาดให้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง มันก็กวาดต้อมต้อมต้อมกันไว้ได้เด้นี่ ถึงมันสิอ่อนแต่มันก็ดีนะครับนี่เห็นบ่มันก็กวาดต้อมได้คือกัน ครับ เออเออเดี๋ยวเด้อ ครับพี่น้อง เขากวาดนี่มันก็ต้อมกันได้อยู่เด้นี่ ถึงมันเสียนนี่ก็ตาม แต่ก็ใช้งานดีๆนี่พี่น้อง เขากวาดต้อมก็สามารถที่ให้บ้านเรือนเขาสะอาดได้เด้นี่ นี่พี่น้อง ต้อมกันดีปานหยัง เออนี่พี่น้อง ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับไม้กวาดคันมอญกับการวิธีวิธีการเฮ็ดไม้กวาดคันมอญ ครับผมก็สิขอลาไปก่อนละครับมื้อนี้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะพลาดคลิปต่างๆนะครับเด้อขอบคุณครับ